ปลาทองวันดีเกษตร การชนะของศักดิ์มงคลตุ้มพันเปอร์เซ็นต์หรือว่าศักดิ์มงคลครับเสียออสจอมพระ และจะมีคู่รถเหล็กมีรถยนต์กับเทพมีชัย สิทธินาคาหรือว่าวันดีเกษตรก็มีซุปเปอร์แบงค์ ช่างศิลป์อุทุมพรครับการชนะของซุปเปอร์เอ็กซ์ช่างนุ่นศรีสะเกษครับงานบุญเดือนสามสากกำแพงใหญ่ครับพรุ่งนี้นะคืนแรก นะพร้อมเบอร์ดีก็เต็มอัตราศึกครับวันที่สี่ก็ชนกับทางด้านของนายกสามารถบุญลมครับตองเป็ด คืนที่สองของศักดิ์กำแพงใหญ่วันที่สี่วันที่หกก็คืนสุดท้ายครับดูเพชรกลางนา สิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์ครับสดเหลือหลายสดจากขั้วสดจากไร่ครับเจอกับทางด้านของเพชรบุรพา พอละคน นะแล้วก็มีทางด้านย้อนยุคคู่หกเสียวครับรูปบ้านม่วง กับเลิศศักดิ์เกษตรอินทรีย์ แล้วก็มีเม็ดเงินครับปอสันติกับซ้ายรำดวน สิงห์บึงหมอก อ่า
เอาละครับมาดูครับคู่นี้นะครับ
ต้องดูครับนี่นี่นี่ของแท้มาเองครับมาลูกบ้านเมา
ไอมาลูกบันเมานะครับ
ไอ้มาลูกวัดเมาบ่ แต่ละอ้วนขนาดนั้น
น้ำเงินก็สารวัตรเดชนะครับนี่ สารวัตรเดชคำแพงครับ
เดชนนคูณไหม
อ่านี่ก็
นี่มาลูกบ้านเมานะ นานี่ทีมงานครับโอ้ก็ถือว่าดาวค้างฟ้า
โปรโมเตอร์คนหนึ่งแหละครับสารวัตรเดชนี่ก็
แม่ดำทะเบียนว่าอย่างนั้น แม่ดูว่าคู่นี้พลาดไม่ได้นะ นะพลาดไม่ได้แล้วก็ ทีมงานของช่างถาประยุสิบสองนี่ประกบคู่มวยอีกแล้วโอ้ชนกันอีกแล้วเนาะพี่เนาะ สิบสองกุมภาครับประกบคู่มวยที่ วัดโนนขยอมครับโนนขยอมตำบลพายุ เนี่ยเป็นการมวยชกสิบสี่เมษายน อ่ะ ที่วัดบ้านโนนพยอมตำบลพายุ
มาดูครับคู่นี้บอมเบย์สรัตยาครับนี่พี่น้องรู้จักดีครับรายนี้ เรียกว่า เก่าเก่าเกมเลยครับ ด้วยกันทั้งคู่ครับ
สองหมื่นนะพออาทิตย์สองหมื่น
ครับขอบคุณท่านดาบ ชานรงค์จอมหงนะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้ ท่านผู้หมวดนะครับ ร้อยตำรวจเอกชานรงค์จอมหงครับ
นี่ที่เบิ้ง
เนี่ยก็ถือว่าประเภทหลากหลายก็จะได้มุมแดงครับ ช้าหนักชัวร์นี่ทางฟ้าสังหาร โอ้ โหเป๊ะเลยสับเชื่อเลยครับอาพระสิงห์เตรียมนะอย่างนี้
ว่านดีครับกินว่านดีมายังไม่แตกครับ
เน่ เพราะว่าพรานศอกพันเข็มนะ
อ่า
เช้านี้
เต็มเลย
เน่
แต่ว่าฟ้าสังหาร้รายนี้ก็ปลาไหลใส่สเก็ตครับ
โอ เยอะ
ประเภท เก๋าเกมแล้วก็
โอ้
ลูกล่อลูกชนเยอะนะครับฟ้าสังหารอยู่ที่ว่าพละกำลังวันนี้ครับสภาพร่างกายมาดีหรือเปล่านะครับ
ยุบหรือไม่ยุบเดี๋ยวนะพออาทิตย์อ่านี่ลูกมะนาวเป็นปูขึ้นมาแล้ว
เออ
ที่ หน้าผากหน้าผากของฟ้าโอ่งสังหาร
เอาละครับฝากที่ระลึกเอาไว้เล็กน้อยครับ
เออ
อ่า
ถ้าถ้าเป็นปุ่นเนี่ยมันจะไม่แตกง่ายนะพออาทิตย์
ยังยัง
เออถ้าเฉียดเฉียดนี่มีเห็นแหละนะ
เออเอาขยับเข้ามาต่อครับ
โอ้
โอ้ยใส่
ดูครับว่า
ไข่เลย ใครแล้วถือบางแห้ง
บอมเบย์สรัตยา
เกือบแตกเกือบแตก
ฟ้าสังหาร
ถ้าถึงดังไปเลยเดี๋ยวนี้
เจริญเกษมเดิมแล้วครับ
เออ โอ้โห
มีหมัดบวกเลยครับตอนนี้
บ่ถึงดังนะถึงดังหักเลยเด้
เออ ก็ดูว่าเดี๋ยวไฟนี้ใครชนะเนี่ยเดี๋ยวหาดูฝั่งของโพสีสุพรรณเยอะนะรุ่นเดินดุงนี่เยอะมากๆเลย
เออ
อ่ามีจอนมงจอนนี่สักมงคลมงคลในนี้เยอะแยะนะผู้ต่อกรเยอะ
เอาละครับ ดู ดูการขยับออกอาวุธของฟ้าสังหารครับขณะที่บอมเบย์ตั้งรับครับคอยบังคอยสวนเอาละ
เออ
วันนี้มีอาวุธหลากหลายนะครับบอมเบย์ ฟ้าสังหารนี่ประเภทอึด แล้วก็ถ้าท้ายๆแรงไม่ยุบไม่ยุบไม่ช็อตนี่บอมเบย์ลำบากเหมือนกันเลยครับ
เออ
พักสักครู่ก่อนครับ
นะ
เราพาใครเลยวะ
ก็ถือว่าเป็นคู่ย้อนยุค แดงก็มีมาที่สี่หมื่นหกน้ำเงินก็สู้ที่หนึ่งหมื่น ก็วันนี้ครับเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วแหละนะ แล้วก็ของ
เห็นหน้าผาก
วันที่สิบเอ็ดนี่ฝั่งของ ยางชุมน้อยนะผลปริศนาก็ฝากกันมาล่ะสิบเอ็ดนะ กุมภา มีทุกวันครับเดือนกุมภาครับ แล้วก็ ไปดูทางด้านของ เจ้าจมูศึก อเพชรคุณศึกกับมงคลเล็กเพชรบางรักมีมงคลเดชครับคลินิก ยนเรซิ่งลาดกระบังกับลำน้ำโขงฟ้าลิขิตมวยไทย แล้วก็คู่เดียวนรงค์ครับยางชุมการยางกับก้องปูครับ เกียรติเมือง ปราง สลีมงคลกับทางด้านของปราบปามเพชรนินจาเหนือศิลา แล้วก็เพชรดารากับทางด้านดอกไม้ไฟ วันที่สิบเอ็ดครับที่ ยางชุมน้อยอำเภอยาง ยางชุมน้อยศรีสะเกษ
อ่ะมวยดีๆหลายที่ครับฝากเอาไว้พี่น้องใกล้ๆที่ไหนก็ตามไปชมกันนะครับ แล้วก็
ยกที่สองครับยกที่สอง
ที่บ้านเปื่อยครับหมอลำทำมวยฝากมาครับคู่เอกเพชรนินจา พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับเจอกับบุญเพ็งสรรพสิทธิประสงค์ยิม อย่าลืมนะครับเปรียบมวยวันที่ห้าชกยี่สิบเอ็ดกุมภาครับ
เห็นว่าสไตล์พิมพ์รันเหล็กนี่พิมพ์รันเหล็ก
มวยดีมวยดีที่บ้านเปื่อยนะครับรับรองว่า
พิมพ์เสีย จังสี่ละพิมพ์สี่ละ
หมอลำทำมวยจัดเองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อ่ะมาดูครับท่านผู้ชม ยกที่สองครับบอมเบย์ กับฟ้าสังหารครับบอมเบย์สรติยาครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับศูนย์ แปด หก สอง หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ อยากให้ไปถ่ายทอดสดที่ไหนติดต่อได้เลยนะครับ ลูกหลานบ้านเราเองครับสมพรบุญดาวงศ์ เอาละครับขยับเข้ามาครับฟ้าสังหารครับ
ถ้าซกแบบนี้ถึงจังหวะแดงพอดีบ่เมื่อย
แม่ชวนทะเลาะชวนหาเรื่องครับ สีหาเหตุว่ากันเถอะ
ถ้าพอเขาไปปั้มเลยนี่
ไม่ยอมอยู่นิ่งครับพยายามขยับออกอาวุธครับฟ้าสังหาร
มีโอกาสหลาย ถ้าซกแล้วสีแดงบ่เมื่อยแล้วเลย เออเออ
ดูว่าคู่นี้
ถ้าพอเขาปั้มเส้นแดง
น้ำมันใครเติมมาเยอะกว่ากันครับ มีก๊อกหนึ่งก๊อกสองหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ยุบไม่ช็อตแล้วก็โอ้ แลกกันมันแล้วครับดูครับนี่ครับ นี่ลูกเก่งของไอ้เจ้าฟ้าสังหารเลยครับลูกนี้ ต่อยกับฟ้าสังหารผมเรียนให้ทราบแล้วนะครับนี่คือปลาไหลใส่สเก็ตครับ ต่อยกับฟ้าสังหารใครไม่ล้มไม่ลงไม่มีครับ อ่า แต่ต้องดูอาวุธแหละครับ ได้เหลี่ยมได้เชิงอาวุธไม่ได้ก็แพ้ได้นะครับ ว่ากันที่อาวุธมวยไทยครับสำหรับการ ออกอาวุธนี่ครับ มีศอกมาบวกเลยครับบอมเบย์ ฟ้าสังหาร มีโต้มีเถียงตลอดครับลงล่างครับนี่ครับรวบเอว
อู้อย่าถึงศอก ถึงศอก
เอาภาษาเอา
ถึงศอกแน่นอนมาอยู่นะ
วิชาของกิงซางกอศักดิ์ลำพูนมาใช้เลยครับ
บ่กล้าเข้านะ บ่กล้าเข้าก็แล้วกัน แตกแท้กันเขาไปคู่กันสิถึงศอกแดง
ออกมาหายใจครับตอนนี้ อยู่ในยกที่สองนะครับ พี่น้องจัดมวยเขาอย่าลืมครับเวทีมาตรฐานครับหมอลำทำมวย
มวยก็ เขามีโอกาสหายใจได้สบาย
ธานพงษ์ใบหอมครับอัสปอร์ตโฆษณาครับบิ๊กแอดโปรโมชั่นครับผมแอดน้องกระโตกให้เสียงภาษาไทย บรรทุ
เมษากระดาบเงินนับให้อยู่ในสภาพที่พร้อม ประเภทช้างตกมันด้วยทั้งคู่นะช่วงนี้คู่ย้อนยุคก็ถือว่ากำลังขายดิบขายดีนะเวทีไหนที่ไม่มีคู่มวยคู่ย้อนยุคแล้วก็ผู้คนอาจจะบางตาไป นะจะศึกใหญ่แค่ไหนถ้าไม่มีคู่ย้อนยุคก็จะบางตานะพออาทิตย์
ครับใช่แล้วครับ
อย่างเช่นคู่นี้ครับบอมเบย์กับทางด้านของฟ้าสังหาร
บ่เมื่อยได้บ่เมื่อยบ่เมื่อยได้หมอนี่เมื่อยกว่าเลย
สองหมื่นครับดูว่าท้ายๆนี่จะเป็นอย่างไรครับ บอมเบย์เหนือมุมแดงครับฟ้าสังหารฝั่งมุมน้ำเงิน นะ
คู่นี้ก็ชิงสองหมื่นนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าท่านผู้กองวุฒิชัยเหล่ากสิการครับนี่ มาด้วยนะครับผู้กองวุฒิชัยวุฒิชัยโปรโมชั่นครับ ต้อนรับด้วยนะครับท่านผู้กองครับ แล้วก็วันที่สี่เปรียบมวยนะครับทุ่งขุนใหญ่อาจารย์สุดใจสัตย์ธรรมนะครับเปรียบมวยด้วยเช่นกัน
สิบสองก็ที่วัดโนนบ้านโนนพยอมครับตำบลมายุ
ครับ
ศรีสะเกษ
ครับ
ชกสิบสี่เมษาย
โอ้
นยกที่
บ่กล้าย่าง
สามครับ
อ่ะ มวยตอนนี้ก็กลับมาเยอะนะครับ หลายๆที่
ยังบ่ได้เธอสองแน่นอน
เริ่มขยับแล้วครับศิลปะมวยไทย
ใส่ มวยเหลี่ยมหลายบ่เฮ็ดบ่ได้
มาดูครับ ยกสามครับยกครึ่งทางครับ
เฮ็ดบ่ได้เจอมวยเหลี่ยมหลาย
โอ้ นี่ดูว่าต้านอยู่หรือไม่อยู่ครับ ประเภทปลาไหลใส่สเก็ตอาจจะเริ่มขยมแล้วจากนั้นของฟ้าสังหารโอ้
นี่นะครับลูกเหลี่ยมครับระวังให้ดีครับไอ้เจ้าฟ้าสังหารรายนี้ ถ้าพละกำลังยังคงเส้นคงวาแล้วก็บอมเบย์เหนื่อยแล้วครับงานนี้
เริ่มจับเริ่มเกาะแล้ว แม่ ซ้ายคอยยกแขนไล่แขนครับ ขวามาซ้ายเขิน แม่ขวาฟ้าสังหารครับมีลูกขวางครับโอ้โห เอาขวางขวางมาเอาใครตีใครครับ เอาขวามา
ดูครับ ขวางแล้วตีขวางแล้วเสียบนะครับ
เอาซ้ายยังติดอยู่ครับแต่หน้าของบอมเบย์
เอาละครับตอนนี้ฟ้าสังหารก็เป็นเทรนเนอร์อยู่กับอุบลลำปางก่อสร้างด้วยนะครับ
โอ้เจ้าเสียบด้วยซ้าย โอ้ซ้ายแหลมแหลมเอาซ้าย
เอาละครับ
สี่เข่าห้าเข่าต่อยขวาครับ
เอาละครับตอนนี้
ขวา โอ้ เหลี่ยมนะพอชุดไม่เหลี่ยม
โอ้เหลี่ยมยังมีครับฟ้าสังหารครับ จะตายจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นี่เอาเหลี่ยมมาช่วยได้ครับ
โอ้ยศอกกับมัด แต่ใครพลาดกันกับพออาทิตย์
เออ
โอ้ตักแล้วเสียบด้วยเข่าขวา
ดูครับบอมเบย์ก็พยายาม
ขวามามา
ลูกหากินลูกถนัดของบอมเบย์ก็คือเข่าในแหละครับ
เออดูว่าท้ายๆนี่ใครยุบใครยศ
ดูการขยับออกอาวุธของฟ้าสังหารครับ
ต่อยขวาฟ้าสังหาร
เป็นฝ่ายเปิดเกมชวนทะเลาะแหละครับ
ดูหลากหลายประเภทไอ้โอ้ยฝ่ายนี้ศอกซ้าย
มีศอก
โอ้
มีฝังลูก
แม่ เขาว่าศอกรับไก่พอที่อย่างงี้
เออมีฝังลูกบวบมาดัก
เออเออ เออปั๊บขวางขวางละขวางมา
ดูครับ
คอยขยับเข้าขวาก็จะเอาหักมา
นี่ครับเอาละครับ
เตะติดศอกขวาเกินไปต่อขวาเข้าซ้าย
เอาละครับ คุณมีศอกแล้วผมก็มีคุณมีศอกใช่ไหม
เอ้ขวางละขวางขวางขวาง
เออ
เอ
เอา
อ
ดูแพทย์สิงห์มีงานทำแล้วครับบอมเบย์
โอ้ฟันเขาเราโดนแต่เอา
เออเอานี่แหละครับ
ฉิบเฉียดฉิบเฉียดเอาศอกซ้ายคืนเอา
ไม่ไม่เป็นไรไกลหัวใจครับ เดินต่อครับ
เออ เออดูว่าต่อยขวา
เออ
เอาศอกขวาฟ้าสังหารเอาขวา ขวาขยมขยมเอด้วยเข่าขวา
เอาแล้วครับไอ้สุกไอ้สุก
ขวา
ไอ้สุกฟ้า
ตี
ไอ้สุก
ซ้ายเอาเริ่มหยดหยดละหยดติ๋งติ๋งแล้วแพ้สิง
โอ้บอมเบย์วันนี้แพทย์สิงห์มีงานทำแล้วนะครับ
เออ เออ
ขยับต่อครับ ทางด้านฟ้าสังหารแม่ ได้ ฉลามได้กลิ่นคาวเลือดแล้วนะครับ โอ้พักสักครู่ก่อนครับพักแป๊บหนึ่งครับ
โอ้ แม่ สองคนสวนกลับแตกเลยเออเอาเดี๋ยวอีกสองยกนะอีกสองยก
เสือใหญ่ชูสองโป้งเลยครับ
เอ อเสือแต่กลับมาภาพนี้โน้ตเป็นแมวนะเสือแล้วเสือยังยืนเสืออยู่เออเสือดินแดงยืน มาฮะ โอ้อ่ะติวเข้มแล้วทีมงานไอ้มาลูกบ้านนอกไอ้มาเพชรผาเด่น
เสียน้อยนาโพ
เออ
เจ๊เล็กแสนสว่างนะครับผู้กองวุฒิชัย
โอ้เยอะแยะเลยฝั่งอุบลศรีสะเกษฝั่งของ
ผู้กำกับ ผู้กำกับโกวิทใจชอบครับนี่
อ่า เออ จินตลา มหาชนะชัย
เออ
เออหนึ่งเรืออำนาจน้อยนาโพ ฝั่งโกศรีสุวรรณฝั่งอุทุมพรก็นายกร้านศรีสะเกษเล็กศรีสะเกษ
เจ๊ ขอบ
เทพลือตันโอราชภัฏก็มานะโอราชภัฏ
ขอบ ขอบคุณเจ๊ แว่นนะครับ
อ่า
วังหินนะครับสนับสนุนด้วยครับ
อ้าว โอ้แล้วก็สองตายายครับลุงกล้วยป้ากล้วย
เจ๊ติ๋ม เจ๊ติ๋มบ้านโคกขอบคุณนะครับ
โอ้เดชไฟฟ้าอย่างเงี้ย นี่เจ๊พินก็กลับมาแล้วเจ๊พินนะเจ้าบ้านมาเนี่ยเออ
อ่า ท่านที่ให้การสนับสนุนก็อย่าลืมนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ไปสนับสนุน ที่บ้านเปื่อยด้วยนะครับอ่า วงการมวยของเราถ้าขาดการสนับสนุนแล้วก็อยู่ไม่ได้นะครับ
อยู่อยู่อยู่ยากมากเลยที่จะได้กำไรไม่มีหรอกพออาทิตย์
ครับครับ
ถ้าไม่มีผู้ให้การสนับสนุนนี่ หลักๆเลยอยู่ลำบาก
ครับ
ผมไปจัดมวยได้แสนกว่าขาดทุนเลย
อ่า <laughs>
ยกที่สี่ครับยกที่สี่ ดูว่ายกนี้ครับ กองเชียร์เริ่มนะ เริ่มป่วยไปตามเวลาครับ เสือใหญ่ว่าเดินนะอย่าถอยนะเสือใหญ่ ดูว่าสองเดินครับ แดงนี่บอมเบย์น้ำเงิน ขวาสังหารครับ ยก ที่สี่ครับ
เอาละครับยกสามนี่โดนไปหนึ่งแผลนะครับ ทางด้าน ฟ้าสังหารแค่ no is not
โอ้เสียมาการแก้เกมเชื่อไม่เอานะเชื่อไม่เอานะ อ่าเชื่อไม่เอาครับเชื่อไม่เอา นี่ทีมงานของเสมเพชรลำพู
เอาละครับ ขยับต่อครับฟ้าสังหารครับบอมเบย์ตั้งรับครับ
อูสอสมบัติก็อยู่ในสภาพที่พร้อมนะอีกสองคู่ อ่า ว่าได้แต่ว่าเลยครับทำได้ทำครับ
ยกนี้ ถือว่าเป็นยกเงินยกทองเลยครับยกที่ต้องออกอาวุธเยอะๆครับ
โปรโมเตอร์วันที่สี่ครับ สามารถนำภาษีครับนายกช้างนี่เบลลม ฝั่งของกองปิดน้ำเกลี้ยง
เอาละครับอย่าลืมนะครับวันนั้น
เออว่า
ผมเองได้ไปบรรยายด้วยครับ
อ่า
ไปพบกับผมแอดน้องกระโตกได้นะครับ วันที่สี่กุมภาพันธ์นี้ครับที่บัวระรมตองปิดนะครับ
เออ โอ้ที่ฝั่งของอุปกรณ์ที่ใส่ก็โอ้ยศอกซ้ายคืนมาอีกแล้ว
โอ้
อ่าแล้วขยับละ
จะเอา จะเอาคืนว่างั้นเถอะบอมเบย์อ้าว
อ่า มาแล้วเราแล้วก็ผมหนึ่งคอยขยันก็ไปใหม่ก็จะได้ฟ้าสังหารโอ้ แม่จ่าเราตบด้วยซ้าย
เอาละครับ ตอนนี้ทางด้านฟ้าสังหารครับก็ ยกสี่เท่านั้นครับยังมั่นใจไม่ได้ครับแหม
เออ
เวลายังเหลือเยอะครับ ต้องออกอาวุธต้องเร่งครับ
เออ แม่ วันนี้ครับยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ครับบอมเบย์วันนี้ยังคิดไม่ออกว่าจะออกอย่างไรดี
มาดูครับขยับต่อครับบอมเบย์
เออ เออ
เรือเวทีไปนานนะครับบอมเบย์นี่
โอ้ อ่าอ่ายังครับยังไม่หมดยกเป็นเวลาอะไรเกิดขึ้นได้หมดนะบอลทิศ
เอาครับ มีศอกซ้ายมาบวกครับ
เออ
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนครับท่านแดง
เออเออก็จะบอกว่ายังไม่หมดเสียงระฆังยังไม่ดังขึ้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ เออ
เอาละครับ พักสักครู่ก่อนครับ
ดู โอ้ แม่ แม่ก็ถือว่านี่กลับมาภาคนี้ นี่ก็ถือว่าหยุดไปนานเหมือนกันครับนะทางด้านบอมเบย์
นี่ เอาละครับคู่ต่อไปถ่ายทอดเป็นคู่ที่สามนะครับดาบเงิน สิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์ครับกับเมษาบจนายทุนอุทุมพรเตรียมพร้อมนะครับ เป็นคู่ยักษ์ชนยักษ์คู่มหาโหดเจอกันแหละครับ รับรองว่าได้เสียแน่นอนครับคู่ต่อไปนะครับ รางวัลพิเศษก็อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย ใช่ไหมครับท่านแดง
ครับ สี่หมื่นสองพันกับแปดร้อยบาท
อ่าเอา
อ่าละ ต้องตัดสินใจว่างั้นครับมาลูกมันนอกต้องตัดสินใจนะยกห้าแล้ว
เอาละครับ
นะ มีอะไรใส่ให้หมดเลยว่าอย่างนั้น
วันศุกร์ที่สิบกุมภาพันธ์ครับอย่าลืมครับที่บ้านเสียวเบญจลักษณ์นะครับนี่สอสิงห์ประภาครับฝากมาผมเองก็ได้รับเกียรติให้ไปบรรยายด้วยนะครับ ที่บ้านเสียวนะครับสิบกุมภาพันธ์นี้ไปดูจงสนั่นสันตุสิทธิประสงค์ยิมครับเจออำนวยเดชมวยพักยกสามเก้าธงสะบัดสิทธิ์ช่างปราณีกับรุ่งตะวันวินอุบลครับแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันกับยกมังกรจ่าติ๊กอุบลครับ สอสิงห์ประภารับประกันคุณภาพสิบกุมภาพันธ์พบกัน
อ่า
บ้านเสียวเบญจลักษณ์ครับ
นี่ดูยกที่ห้ายกสุดท้ายนับไปสามนาทีสุดท้ายกับหมื่นสองหมื่น
ขอบคุณนะครับนี่สาวสวยป้ายบอกยกครับ
เออเต็บเต็บแล้วนี่พี่ใหญ่พี่เอาแจกเต็บแล้ว
อ้าว
เออทางหลังกีฬาข้างหลังได้หนึ่งร้อยบาทไอ้ผู้นั้นผู้นั้นเลย ผู้นั้นเอากีฬามาเอาเนี่ย
อ้าว
มาเอามาเอามาลายกยามาเอาในเล่าเลยพี่มาพี่มาอีผู้นั้นผู้นี้อีกมาพี่แจกอีก เอาเอาแบ่งนะกันแบ่งแบ่งคนละร้อยเอ้ยนี่ละ
น้อง น้องน้องเปรี้ยวน้องเอ๋ยน้อง
อ่า
เออน้องเปรี้ยวกับน้องเอ๋ยมาด้วยกัน
อ๋อคนนี้คนนี้ชื่อเอ๋ยด้วยอะไร
คนนี้ชื่อ
จะไก่แล้วจะจะไก่แล้วที่ไหนเอา
คนนี้ชื่อเปรี้ยวคนนี้ชื่อเปรี้ยว
โอ้คนนี้ชื่อเปรี้ยวนะ
เออ
ขายกบ่ขึ้นแล้ว
อ่าเส้นมุ่นเห็นผู้หญิงบ่ได้แล้วเนี่ยคนคนงามบ่ได้เลย เจ๊เขาเป็นนายก็เสียตีแดงยิ้มหมดเลย
เจ้าอย่าว่าแต่เขาเจ้าก็คือกันนั่นล่ะ
บอกเขาเอาเล่าเดี๋ยวเขาเล่าแกหันไก่แต่พอที่มาหันไก่คือเอาดอก อ่า เออต้องดูวัดยกที่ห้าครับมีอะไรเห็นไหมโอ้
มาดูครับนี่
แม่ บอกว่าสี่หมื่นหกแต่ว่าน้ำเงินสู้ที่หนึ่งหมื่น
โอ้
อย่าหักกินนี่ยาวไกลครับเอ้มวยยกยุคต้องอยู่ในสภาพร่างกายพออาทิตย์
เอาละครับ นี่ครับดูเวลาที่เหลือครับบอมเบย์ จะใช้วิชาอะไรครับ ที่จริงบอมเบย์ก็เชิงสูงนะครับวันนี้ สภาพร่างกายอาจจะไม่ไม่ดีพอว่างั้นเถอะ
หยุดหยุดไปนานพอนะหยุดไปนานมากเลย
หยุดไปนาน
ฟ้าสังหารเนี่ยอยู่กับมวยตลอด
เออ
เป็นเทรนเนอร์ด้วย
ก็อาจจะไปต่อยสนามเล็กๆเยอะไป
นะ
<laughs> สนามใหญ่
สนามไหนสนามเล็กสนามอะไร สนามไก่ไหม
<laughs> สนามไก่
เอ อสนามเล็กก็เป็นสนามไก่ เนี่ย เออต้องดูว่าช่วงปลายปลายท้ายยกที่ห้า นะ บอมเบลูกบ้านเบ้าโอ้ ยกที่ห้า
สงครามสงบการต่อสู้ครับรอผลอย่างเป็นทางการครับ
โอ้
สิบเอกทวีชัยครับ
ไปที่ กิติสายธโน
ทีเด็ดสายธโน
วรกิจจันทราพร
คำตอบสุดท้ายครับไปที่อุบลราชธานี
เกิดอีกแล้ว
ป๋าสังหารอุบลลำปางก่อสร้างครับ บอมเบย์จะทอดกฐินให้ไม่ยอมรับครับ ตั้งสี่หมื่นกว่าครับ
อ๋ออ่ะ
จะทอดผ้าป่าแต่ไม่รับครับ เอา สันโดษครับมักน้อยนะครับ นี่ลมโชยลมโชยมา